ครับนี่คืออุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ เป็นส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 อุดรธานีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กอยู่ที่ไหน อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก อยู่ที่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครครับ ก็เป็นทางเดียวกันกับที่ขึ้นไปวัดถ้ำพวงครับข้างบนวัดถ้ำพวงก็สวยนะครับ แต่เดี๋ยวเราเข้ามาชมอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กกันก่อนก็ตามระเบียบของกรมอุทยานนะครับ ก็คือต้องมีอัตราค่าบริการที่จะผ่านเข้าไป รวมไปถึงยานพาหนะด้วยนะครับ เด็ก 10 บาท ผู้ใหญ่ 20 บาท ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ 100 นะครับ เด็กก็ 50 บาท มอเตอร์ไซค์ 20 บาท รถยนต์นั่งส่วนบุคคล4ล้อ 30 บาท รถยนต์โดยสาร 6 ล้อ 100 บาทครับ แยกคนแยกรถนะครับ เนี่ยเข้ามาข้างในก็อยู่บนเขาครับ อุทยานก็ต้องอยู่บนเขาเป็นป่าไม้ครับ นี่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ให้คอยให้คำแนะนำถ้าเราค้างคืนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เต็นท์ทางอุทยานจัดเตรียมไว้ให้ไหมครับ
ต้องจองค่ะ
จองไปที่อุทยานไปที่กรม
จองทางเพจค่ะ
จองทางเพจ อัตราเต็นท์เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเอาเต็นท์มาเอง
เอาเต็นท์มาเองที่คนละ30ค่ะ
ต่อหนึ่งท่าน
ค่ะต่อหนึ่งท่าน
ครับ แล้วถ้าเต็นท์ของอุทยานนะครับ
หลังละ225 บาทค่ะ
พักได้กี่ท่าน
3 ถึง 4 คนค่ะ
แล้วยังมีบ้านพักด้วยใช่ไหม
มีค่ะบ้านพักก็มีค่ะ
ก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ผ่านหน้าเพจของ
อุทยานค่ะ
แห่งชาติภูผาเหล็ก
ค่ะ
ครับอ่ะไปกันต่อครับ น้องก็จะมานั่งให้ข้อมูลเรานะครับ ในส่วนของอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กเนี่ย อยู่บนภูผาเหล็กก็คือบนเขาภูผาเหล็กเนี่ยแหละครับ เข้ามาก็จะเจอพื้นที่ของตัวอาคารสำนักงานนะครับที่ทำการอุทยานอยู่ด้านหน้า แล้วก็เนี่ยนะก็มีที่ติดต่อสอบถามตอนนี้อาจจะเย็นเกินไปแล้วนะครับในจุดบริการอุปกรณ์กางเต็นท์นะครับขึ้นลงสะดวกฮะขึ้นลงสะดวกนะครับ ก็นี่พาชมครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ มาอำเภอส่องดาวก็ขึ้นมาวัดถ้ำพวงนะฮะหรือจะปักหมุดขึ้นมาที่อุทยานเลยก็ได้นะครับ นี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็สอบถามได้นะครับว่า ภายในนี้มียังไงอะไรแบบไหนนะครับ เหมือนที่เราสอบถามกับเจ้าหน้าที่เบื้องต้นนะครับ จัดโซนไว้ดีทีเดียวเลยนะฮะ อากาศตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นๆนิดๆแล้วนะครับ เย็นๆนิดๆนี่เป็นห้องสุขา เตรียมไว้พร้อมเลยนะครับ แยกออกจากกันทั้งหญิงและชายชัดเจนนะครับ เป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เป็นลานกลางเต็นท์ด้วยครับ แล้วเราเดินไปดูกันนะฮะ จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยครับ มีเจ้าที่ดูแลตลอดเลยนะฮะ เรียกว่าปลอดภัยครับ เป็นสัดส่วนครับ ก็เป็นหินนะฮะเป็นหินทราย ส่วนมาก กฎของอุทยานก็คือ ห้ามเอาอะไรออกไปจากอุทยานนะครับแล้วท่านเอาอะไรเข้ามาเก็บกลับไปให้หมดด้วยนะครับของเราขยะทุกชิ้น อย่าทิ้งไว้นะครับ จุดจอดฮอเฮลิคอปเตอร์นะครับ นี่ก็เป็นบ้านโซนบ้านพักเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูโซนบ้านพักกันครับ มีแอร์อย่างดีเลยเนี่ย นี่ครับ ลานกลางเต็นท์บ้านพักภูผาเหล็ก 4-6 บ้านพักเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้บ้านพักเขาเรียกบ้านภูผาเหล็กนะครับ มีแอร์อย่างดีเลย มีแอร์อย่างดีเราส่องหน่อยข้างในเป็นยังไง มีมุ้งลวด โอ้ฮะ เป็นทั้งหมด3ที่นอนเลยนะครับเท่าที่มองเข้าไปนะ จะมีเตียง2ชั้นด้วยแล้วก็เตียงชั้นเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้เขาล็อกไว้นะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าเรามาพักกัน ติดต่อเข้ามาทางเพจของอุทยานนะครับ ลัดออกทางนี้เลย มา เป็นเหมือนชะง่อนหินนะครับ เป็นชะง่อนหิน ก็คงจะประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าอยากจะไปเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เขาก็จะมีช่องทางให้ลงไปนะฮะ นี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ถ้ำนกกกครับ สถานีที่ 1 นะฮะ พืชชั้นต่ำ สถานีที่ 2 วัฏจักรของน้ำ สถานีที่ 3 ไทร สถานีที่ 4 ป่าเต็งรัง สถานีที่ 5 สมุนไพร สถานีที่ 6 ลานอุษาสวรรค์ สถานีที่ 7 ป่าเบญจพรรณ สถานีที่ 8 ป่าดิบแล้ง สถานีที่ 9 ปลวกนะ เริ่มก็ตรงนี้เลยนะครับ ก็เดินไปตามแผนที่ ลงไปตรงนี้ เดี๋ยวลองลงเซิร์ฟๆ ลงไปนิดหน่อยแล้วกันนะครับ มีนกอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> ก็ก้าวลงไปนะครับ เขาก็จะบอกระยะไว้นะครับ แต่ผมคงไม่ได้เข้าไปนะฮะ มันจะค่ำ นี่พืชชั้นต่ำ 450 เมตร วัฏจักรของน้ำ 570 เมตร ถ้ำนกกก 600 เมตร ภูพระธาตุ 1,450 เมตรนะครับ เดินไปนิดหนึ่งก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นทางเดินนะครับ เป็นทางธรรมชาติด้วย แล้วก็ในส่วนหนึ่งทางอุทยานก็ได้จัดเตรียมเพื่อให้สะดวกแก่การเดินนะฮะ นู่นนะครับ ก็เข้าไปข้างในป่านู่นเลยนะฮะ เดี๋ยวว่าเที่ยวหน้ากันละกันนะครับ ทีนี้พาชมรอบๆ ก่อนนะครับ น่าศึกษาทีเดียวนะฮะ เกี่ยวกับเขาเรียกระบบนิเวศภายในป่าแห่งนี้นะครับ แล้วก็อุทยานหลาย ๆ ที่ก็จะมีบริเวณให้เราเข้ามาศึกษานะครับ เรียนรู้แล้วก็ศึกษาธรรมชาติ กฎก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่าไปเด็ด อย่าไปดึง อย่าไปทำลายสิ่งของภายในอุทยานครับ แค่นั้น ดูแต่ตา มืออย่าต้อง แค่นั้นครับ ถ้าเข้ามาพักหรือมาเที่ยว ก็เก็บออกไปแค่ความทรงจำที่ดีนะครับ ถ่ายรูป ลงเฟซ ลงอะไรก็ว่าไป ความประทับใจที่ได้รับ ผมกำลังเดินออกแล้วนะฮะตอนนี้ เงียบดีครับ นี่เป็นเสียงหลีดหลิ่งเลไล อ๋อ ห้ามก่อกองไฟนะครับ เขตปลอดแอลกอฮอล์ห้ามทิ้งขยะ ชัดเจน ห้ามบินโดรน นี่ ห้ามบินโดรนด้วย อันนี้ในส่วนของเขาเรียกว่าแคมปิ้ง มีที่ประกอบอาหารได้ด้วยนะครับ นี่ในส่วนของแคมปิ้ง เดี๋ยวเราก็เดินออกไป ไปดูในส่วนของ เขาเรียกว่าจุดชมวิว กลับมาก็จะผ่านศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวมั่นใจครับเรื่องความปลอดภัยนะฮะ อุทยานทุกที่ปลอดภัยครับ ถูกจัดสรรไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนอยู่แล้วครับ จุดไหนอันตราย จุดไหนไม่ให้ไปเขาก็ห้ามนะฮะ ยกเว้นเราไปกันเอง มาตรา 19 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ 1 ข้อ 1 จนถึงข้อที่ 10 มีมาตรา 20 มาตรา 21 ด้วย เดี๋ยวเราไปตรงนี้ครับ อันนี้จะชัวร์เลยนะครับว่าถ้าใครอยากจะ เจรจาจ๊ะจ๋าชัดเจนต้องมาจุดนี้เลยนะฮะ นี่ก็คือจุดรับสัญญาณโทรศัพท์ แล้วเราเดินลงไปชมวิวข้างล่างครับ จุดนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ช้างนั่งสองตัว จุดชมวิวส่องดาว นี่เราไปดูกันครับ จุดชมนกด้วยนี่ จุดชมวิวส่องดาว ก็จัดเตรียมเก้าอี้โต๊ะอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ นี่คือจุดชมวิว ก็เห็นพื้นที่ออกจากภูผาเหล็กได้ไกลเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตา วันนี้มีท้องฟ้าโปร่ง อากาศเปิด มองเห็นได้ไกล เสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวไปหมดเลย นี่ก็เป็นเต็นท์นักท่องเที่ยวนะครับ มากาง เราไปกันต่อครับ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่เขาทำขึ้นไว้นะฮะ เป็นเหมือนห้างหรือนั่งร้านขึ้นไปเนี่ยนะครับ นี่เป็นชั้นที่ 2 ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นี่จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก เขาบอกว่า จุดเนี้ย จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยครับ พิกัดระบบ WGS 84 ที่ 48Q 0336142 E 1909806N ผมเข้าใจว่า E กับ N เนี่ยก็คือเรื่องของทิศนะครับ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 462 เมตร อยู่ในท้องที่บ้านท่าวัด ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร เบื้องหน้าของเราก็คือทิศเหนือ ในเวลากลางวันเนี่ยมองเห็นทัศนียภาพของชุมชนต่างๆ ได้ถึง 3 อำเภอ เขาบอกเริ่มจากทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะครับ เป็นชุมชนอำเภอส่องดาว ส่วนที่ไกลสุดลูกหูลูกตานู่นนะครับ เป็นอำเภอสว่างแดนดิน โอ้โห เห็นได้ไกลขนาดนั้นเลยนะฮะ และชุมชนที่อยู่ทางด้านขวามือชุมชนอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ส่วนในเวลากลางคืน จุดนี้เราจะเห็นแสงไฟฟ้าของทั้ง 3 ชุมชนได้อย่างชัดเจน และมีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่ง จนได้รับการตั้งชื่อจุดชมวิวนี้ว่าจุดส่องดาวบนดิน โอเคนะครับ จุดส่องดาวบนดิน ก็สรุปว่ากลางวันซ้ายมือเป็นอำเภอส่องดาวนะ ซ้ายมือเราเนี่ยเป็นอำเภอส่องดาว ส่วนไกลๆนู้นนะฮะคืออำเภอสว่างแดนดิน และด้านขวามือก็คืออำเภอวาริชภูมิ ทั้งหมดนี้ 3 อำเภอนี้ติดกันนะครับ อยู่ในพื้นที่จังหวัดสกลนครทั้งหมด เอาละ ก็มีป้ายติดบอกว่าดอกไม้ชนิดอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ กับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครครับ